ที่บ้านหลังนั้นน่ะนะ มันมีผู้หญิงถูกฆ่าตายด้วยความเคียดแค้นชิงชังจากสามีของเธอ ลูกสาวของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นับตั้งแต่วันที่ฉันย่างก้าวเข้าไป ฉันก็รู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกเลย เอ๊ะ
จูอง ผีหลุด เรียวกะ
เรียวกะ เป็นยังไงบ้าง
ก็เหนื่อยหน่อยอะเพิ่งย้ายบ้านใหม่
น่าสนใจจังเลยอะ เย็นเนี้ย ฉันไปเล่นบ้านเธอได้ไหม
ก็ดีนะ เราจะได้อ่านหนังสือด้วยกันไงบ้านใหม่เนี่ยดีมากเลยนะ อยู่ใกล้โรงเรียน เดินใกล้แป๊บเดียวเองอะ
แหม เข้าใจเลือกบ้านนะ สวยจัง
พี่ชายฉันอะซื้อได้ราคาถูกด้วยแหละ กลับมาแล้วนะคะ แม่คะ วันนี้โซร่ามาบ้านด้วยค่ะ
รบกวนด้วยนะคะ
นี่สงสัยแม่จะไปตลาดอะงั้นเราไปเล่นข้างบนกันก่อนดีกว่า
เรียวกะ นี่พี่ชายเธอลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ให้เธอเลยเหรอเนี่ย อิจฉาจังเลยอะ เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไรนะ
เอ๊ะ เสียงมันดังมาจากห้องพี่ชายฉันเลย เดี๋ยวฉันไปดูก่อนแล้วกัน โซระ ไม่มีอะไรหรอก สงสัยจะเป็นหนูน่ะ เมื่อเช้าพี่ชายฉันบอกว่าที่ห้องเขามีหนูน่ะ
อ๋อ พวกหนูงั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ว้าย อะไรอะ
เฮ้อรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยแฮะ เราเนี่ย เรียวกะ ฉันจะกลับแล้วนะ เรียวกะ อะไรนะ
มิซาเอะ
แม่คะ เห็นแผ่นโค้ด Another Version ของหนูไหมอะหนูหาไม่เจอค่ะ
สงสัยคงยังไม่ได้แกะออกจากแพ็คมั้งลูก ลองดูดี ๆ ซิ
เฮ้อ ช่างมันเถอะ ซื้อใหม่ก็ได้ นอนดีกว่า
เอ้ยไหนดูซิพรุ่งนี้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เอ้ย เอ๊ะ เสียงอะไรกันน่ะ เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า เอ๊ะ อะไรกันนะ แม่ครับ สงสัยในห้องผมจะมีหนูอะครับ
ตายแล้วอะไรกัน นี่เพิ่งย้ายเข้าได้แค่2 วันเองนะเนี่ย แม่ว่าแม่สั่งให้คนทำความสะอาดหมดแล้วนะ
สงสัยอะห้องพี่ชายจะซกมกจัด เลยมีหนูเข้ามาอาศัยอยู่เลยอะค่ะแม่
เงียบเถอะน่ายัยตัวดี
ไปเรียนดีกว่า
วันเนี้ยผมกลับดึกนะครับ แม่นอนกันก่อนเลยไม่ต้องรอผมนะ
จ้ะลูก เอ๊ะไหนดูซิตรงโต๊ะเนี่ยเหรอ สงสัยต้องทำความสะอาดซะหน่อยละ เอยง่วงจังเลย ขอนอนสักงีบดีกว่า อืม เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ กลับมาแล้วเหรอ เรียวกะ กลับมาแล้วเหรอลูก เอ๊ะ ไม่มีอะไรนี่นา หรือว่าเราหูฝาดไปนะ วันนี้มีรายการอะไรดูบ้างเนี่ย ขอเปิดดูหน่อยดีกว่า
คิดยิ่งให้เกลียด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 ฉันสายเกลียดคนเยาะเย้ย
นั่นใครน่ะ สงสัยตาเราจะฝาดไปมั้ง เออ
ไซโตะ
ไซโต้เรากลับก่อนนะ อย่าหักโหมนักล่ะ
ได้ได้ เจอกันพรุ่งนี้นะ โอ้ โอ้ ตายแล้ว เที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย สงสัยเราจะต้องกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ค่อยทำต่อพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ เอ๊ะ
พี่ชาย
เหมือนเรียวกะเลยแฮะ แล้วทำไมยังไม่กลับบ้านล่ะเนี่ย แล้วมาทำอะไรแถวนี้นะ เออ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย โอ้ หรือว่าเราจะตาฝาดไปนะ
ไซโตซัง
เอ๊ะ เสียงแม่นี่นา เอ้า แม่นี่ แม่ครับ แม่ครับ แม่ อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าเราทำงานมากจนเพี้ยนไปนะ เอ้า นี่ หนู หนูเข้าไปในนั้นได้ยังไงล่ะเนี่ย
พี่คะช่วยหนูด้วยหนูโดนขังไว้ในนี้คนเดียวหนูออกไปไม่ได้อะค่ะ <laughs> ช่วยด้วยค่ะคุณพวกเธอ
เอ้าแล้วหนูเข้าไปได้ยังไงล่ะ
นั่นไงแม่หนูข้างหลังพี่อะค่ะ
ไหนไหน เอ้า เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย เอ้า หายไปไหนกันหมดเนี่ย นี่เราทำงานหนักจนตาฝาดไปจริงๆแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กลับบ้านดีกว่าเรา กลับมาแล้วครับ เอ้าแม่ เรียวกะ ยังไม่นอนกันอีกเหรอเนี่ย ผมบอกว่าไม่ต้องรอไงครับ
ยังหรอก ก็แม่กับน้องเป็นห่วงลูกไงจ๊ะ กลับซะดึกเชียวนะ
ก็งานมันไม่เสร็จนะครับแม่ โตชิกะ
อายพวกเธอฆ่าพวกมันให้ตายให้หมด และบ้านนี้ก็เป็นของฉันเหมือนเดิมค่ะคุณพวกเธอ เป็นไรนะคะคุณแม่ อย่าทำส้วมเลอะนะคะคุณแม่ อุ๊ยอุ๊ยเริ่มจะมาอีกแล้วอะโอ้ยคุณแม่ใช้ห้องน้ำเสร็จหรือยังคะเนี่ยพวกเธอ โอ้ยคุณแม่เข้าห้องน้ำนานจังเลยนะคะเนี่ย หนูว่าขี้ราดรถกางเกงแล้วนะคะคุณพวกเธอ เอ๊โต๊ะทำงานอันนี้ฉันหลงไหลมานานและดีจังเลยเจ้าของมันตายไปแล้วฉันจะได้ยึดไว้ทำการบ้านนะคะคุณพวกเธอ เอ๊ ค่ะคุณแม่ ลงไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ นั่นสิคะคุณแม่เสียงมันดังตั้งแต่เจ้าของเก่าตอนอยู่แล้วนะ วายวายคุณแม่อะไรคะน่าวายวายอะไรนะ
โดเรมอนคนนี้จะช่วยดูแลนายเป็นอย่างดีเองเลยล่ะ
วายนี่มันอะไรกันคะเนี่ยคุณพวกเธอ